สวัสดีครับผมแนะนำตัวสักหน่อยมาเดี๋ยว
มา seven eight nine
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
มาสองคนก็ยังแบบว่าเสียงแบบ
Energy Energy ครับพี่สาว
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานคมชัดลึกสุดยิ่งใหญ่
เรียกได้ว่าตื่นเต้นนะ เพราะวันนี้เราได้มาลุ้นรางวัลด้วย
ใช่ใช่
คือมีเหมือนว่าเขาเรียกอะไรได้ได้ได้เข้าชิง มีชื่อเข้าชิงในรายการนี้ด้วยครับ
ใช่ แล้วก็เป็นคมชัดลึกครั้งแรกของพวกเรา
ครับ
ได้ฮะ
ใช่ครับ
เป็นงานที่แบบยิ่งใหญ่มากๆเหมือนกัน
เป็นยังไงบ้างช่วงเดินลงบันไดเลื่อนมาอลังการสาวๆกรี๊ดเต็มเลย
คือโอ้โหรู้สึก glam มากรู้สึกแบบโหหล่อมากครับพี่
ยิ่งลุกวันนี้พวกเรา
ยิ่งลุกวันนี้พวกเราก็ก็หล่อเป็นธรรมดาเหรอเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แบบว่าไม่ได้เรียกว่าคนเดินมาแล้วเทวดาลอย
อุ้ยเวอร์พี่
รอเลยเหรอครับ
บอกว่าลอยลงมาเลยนะ
ลอยลงมานี่คือ
เทวดา
เทวดาอ๋อโอเค
ดีที่ไม่ได้ลื่นลงมานะครับ
ฝนหล่อลื่น
หล่อไงเราเป็นคนหล่อ
อ่าครับผม
ต่อค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็
ความรู้สึกความรู้สึกไปความรู้สึกความรู้สึก
เอ่อจะบอกว่าเมื่อกี้เห็นพี่เบิร์ดเดินขึ้นไปรับรางวัลผมความทรงจำตอนเด็กๆ ที่ผมไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดตอนแบบผมห้าหกขวบกลับมาเลย เพราะว่าเขาเป็นไอดอลผมแบบจริง ๆ เป็นคนที่แบบให้แรงบันดาลใจแล้วก็ผมแบบฟังเพลงพี่เบิร์ดอยู่แบบผมสามารถแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเพลงพี่เบิร์ดอาจจะ เจ็ดสิบ ผมร้องได้ร้องได้หมดเลย
แสดงว่าเราชอบฟังเพลงเก่าๆนะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะคุณเบิร์ดธงชัยครับ
โอ้ย
ก็คือเหมาะสมกับรางวัลที่พี่เบิร์ดได้เลย
เหมาะสมมาก
อ่ะแล้วเราของเรามีเข้าชิงรอบไหนบ้างคะ
ครับ ก็มีศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยมกับ T-Pop T-Pop
แล้วก็ T-Pop ยอดนิยม
ยอดนิยมครับชื่อยาวมาก
Yeah
เป็นไงบ้างคาดหวังไหมว่าเราเป็นน้องใหม่ที่ได้รางวัลหรือเปล่า
คือถ้าถามว่าคาดหวังไหมก็มีแอบลุ้นแล้วกันครับ นั่งรถมากับเพื่อนก็นั่งคุยกันว่าเอ้ยถ้าได้ก็อยากขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันโหวตหรือกรรมการที่เลือกพวกเราครับผม
ใช่ครับ
ก็เอาจริงรู้สึกเป็นเกียรติมากได้ได้มางานอ่าคมชัดลึกครั้งที่ ยี่สิบ คือเป็นเป็นครั้งแรกของพวกเราด้วย
ใช่
แล้วก็บอกเลยว่า รู้สึกเป็นเด็กน้อยในงานนี้ครับเพิ่งมาครั้งแรกเลย
เพราะเราก็แบบถือว่าเป็นน้องใหม่มากๆ
เมื่อกี้เจอเจอพี่เบลล่าพี่เบลล่านั่งแถวเดียวเรา
ใช่ใช่
นั่งนั่งกรี๊ดอยู่สองคนพี่พี่เบลล่านั่งแถวเรา
ใช่
ถ้าสมมติว่าให้ตั้งรางวัลให้ตัวเองได้คิดว่าเป็นรางวัลอะไร
รางวัลอ่า
ยังไง ยังไง ยังไง
รางวัล เล่นได้ใช่ไหม
สาขาอะไรสาขาอะไรยอดเยี่ยมดี
สาขา
อ่ะสำหรับถ้าถ้าวันนี้นะเอาจริงๆผมรู้สึกผมรู้สึกตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ถ้าวันนี้สาขาพูดไปเรื่อยที่สุดใน T-Pop
อ่า
วันนี้นะ today
พูดเก่งยอดเยี่ยม
พูดเก่งยอดเยี่ยม พูดไปเรื่อยยอดเยี่ยมครับผม
เก่งเก่งเก่งไม่แน่ใจแต่เรื่อยเนี่ย ใช่
พูดไปเรื่อยดีเด่น พูดไปเรื่อยอ่ายอดนิยม
ครับ
ครับ
อ่ะแล้ววันนี้มีแบบมาเชียร์ใครเป็นพิเศษด้วยไหมจากที่ ได้ร่วมงานวันนี้
อ่า
ก็วันนี้มากับพี่มิกฟุต
ใช่ครับ
พี่พี่สาววงอ่าของค่ายเราครับผมก็อ่า
ใช่ครับ
แอบลุ้นอยู่ว่าพี่พี่แกจะได้สักรางวัลนะครับ
เพราะว่ามิกฟุตก็ไม่ได้มี
ก็เป็น
comeback มาตั้งแต่น่าจะตุลาปีที่แล้วครับก็เพลงใหม่เพิ่งปล่อยออกมา
ใช่ครับ
แล้วก็เออรู้สึกว่า
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
so good so bad ครับ
อ่า
แล้วก็เออ ก็พี่ๆเขาเก่งมากๆจริงๆ รู้สึกว่าเขาแบบ deserve กับทุกๆรางวัลที่เขาได้เข้าชิงมากๆครับ
ครับผม
แล้วพูดถึงเพลงของเรากันบ้างดีกว่า
อุ้ยเพลงของเราเหรอฮะ ก็เรียกได้ว่าเพลงเรานี่ มาแล้วกี่เพลงนะสี่สาม สี่เพลง
สี่เพลง
อ่าก็คือมีเพลง unit สิบสอง คนเนี่ยมา สาม เพลงละ
ใช่ครับ
แล้วก็เพลง unit แยกของเรา
หนึ่งเพลง
คือ unit BUS ไฟว์
yes
หนึ่งเพลงครับผมก็บอกเลยว่าเป็นเพลง <laughs> เป็นเพลงที่ฟังทุกวันครับ อยู่ใน playlist ของผมตลอด แล้วก็อยู่ในใจผมตลอดด้วยครับผม
ครับผม
ใน playlist ของคุณมีกี่เพลงคะ
มี
หนึ่ง
แน่ๆเนี่ยสี่เพลง
หนึ่ง
เพลงมีฟุตอีก หนึ่งสอง
สามสี่ห้า
สามสี่ห้าห้าหรอ
น่าจะห้าแล้ว
ห้าแล้วห้าเพลง แล้วก็เพลงแบบว่าเพลงสมัยแบบนาดาวเงี้ยครับ โอ้พี่ยงนี่ ยืนยิ้มได้อยู่นี่
อะไรได้ว่าแบ่งเป็นสอง unit แล้วก็คือของของปล่อยมาแล้วของคุณเป็นยังไงบ้างคะ
ของพวกเราก็เดือนหน้าครับต้นเดือน
เดือนหน้าต้นเดือน
ใกล้จะได้ฟังแล้วใกล้คลอดแล้ว
คือ อันนี้ spoil ได้ว่าเราถ่าย MV เสร็จแล้ว
ใช่
ครับ
สดๆร้อน
สดๆร้อนๆเลย แล้วก็
ไม่โดนอีกหลังแล้วนะ
ไม่โดนอีกหลังแล้วอันนี้บอกได้นี่ถามมาแล้ว คือคือบอกเลย ถ่าย MV เนี่ย เราตั้งใจถ่ายมากใช้เวลาใช้เวลาถ่ายทุกวินาที
ๆตั้งใจ มาก
ไม่แบบไม่เคยเสียเวลาแบบสักวินาทีเลยครับพี่
ๆถูกต้องครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง ใช้หมดเลย ไม่นอนเลยตั้งใจมากฝากด้วยครับเร็วๆนี้แน่นอนครับ
จริงใช่ ครับผม
โอเคแล้วงั้นฝากผลงานนิดนึงค่ะ ติดตามเนาะเดือนหน้า
ได้ครับ ก็ฝาก บี เอส ทุกคนแล้วก็แฟนๆ ทุกคนที่อาจจะแบบแอบเข้ามาฟังเพลงเราหรือแอบเห็น MV พวกเราก็ฝากเอ็นดูพวกเรานะครับ พวกเรา BUSbecauseofyouishine ครับ มี member ทั้งหมด สิบสอง คนจะไม่ง่ายหนึ่งโหลครับ ก็ เร็วๆนี้จะมีเพลงใหม่ของ Unit Bus เซเว่นด้วยครับก็ฝากด้วยครับ
ครับผม
แล้วก็ เร็วๆนี้ก็มีเพลง อีกแน่นอนครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็อยากให้ติดตาม MV พวกเราด้วยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผม